สวัสดีครับพี่น้องครับ
กินกับอะไร
รถบ่ได้ก็ไทยเก่าล่ะ
โหลดไม่ได้นะครับ
มาแล้วรถบัสเฮาพุ่นจอดจริงเพ่งพุ่น
อู้ฟ้าใหญ่ฟ้าใหญ่เขา
สามสี่คันนะไป
ฟ้าโก้ฟ้าใหญ่ใจสปอร์ต
โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ไปเฮาไปข้างหลังเนี่ยอิหยังคือหอบผ้าหอบผ่อนอิหยังเนาะพวงมณีศรีสุดา
เอาเขาเอามาเอาไปให้เขาเราบอกพี่ใส่โอ้ย
โอ้ยป่าเอ้ย
มันจีนาวมันจีนาวออกมา
ออกมาเนี่ยเฮาแนวกินแนวกินให้ล่ะเฮาหม้องไหนล่ะเฮาโอ้ยเฮ็ดจังไดคือโหลดได้บอกแหน่ <laughs> เท่าเดี๋ยวนี้ละอืมจังว่ากันก็แล้วกันเนาะพี่น้องคลิปนั้นเออคลิปใดโหลดได้ก่อนก็เอาคลิปนั้นล่ะเมื่อยนำซะจักเป็นหยังเป็นหยังเอาโหลดคลิปจักคลิปใดโหลดได้คลิปใดโหลดบ่ได้จักเป็นจังไดอันใดเป็นแนวใดดอก
มันเป็นงีงีงะงะ
โอ้รถพระมาฮอดแล้วพี่น้องเฮาตอนนี้ทางหลังเวทีเฮาก็ได้จัดแจงเตียงสิ่งเตรียมของกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าลงโตนะครับน้องเอกสวัสดีครับน้องป๋อมแปมครับ
เชิญค่ะคุณพี่
เฮ้ยเต้นเฮา
ตรงนั้นเย็นๆค่ะ
ฮะเป็นไงฝีมือการจองเต้นของอ้ายเป็นไงโอเควะเกือบตัวนี้ได้อยู่เอาจังสิล่ะจังสิก็ได้คือกันมันแล้วแต่มื้อบางมื้อมื้อใดมันได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้อืมอ้อมรถอ้อมผ่านแล้วจังจังจังอันนั้นคันแม่นบ่มาจองไว้แล้วเลยบ่มีหม้องแม่นบ่นี่พี่น้องเต็นท์เฮาน้องป๋อมแปมมาฮอดแตะโดนไปสัมภาษณ์แหน่ไปไสมาแต่ไส
มานำเจ้านั่นตั่ว
เอาติ
พี่เราเห็นเขาเด็กน้อยมาซิดปลาอยู่
ฮะบ่เฮ้ยน้องตัวนี้ไหมข้างหลังไหมพี่น้องครับรายการตัวนี้น้องน้ำน่ากินจังเลยน่ากินน้ำจังเลยโอ้ตายละถ่ายไปซื้อพี่น้องเอ้ยโหลดบ่ได้ดอกถ่ายไปก็เท่านั้นคลิปอยู่กินแหนมเนืองกะโหลดได้บ่ของเธอ
บ่
โอ้จั่งใดวะเขาคือโหลดได้วะยายยายไล่ไหม
มันเป็นจั่งใด
พี่น้องเอ้ยสิว่าจั่งใดนี่ครับเต็นท์เราวันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับริมหนองนิดนึง
ริมด่วน
ได้บ่คือโหลดได้วะคือโหลดบ่ได้วะคลิปพอดีก็โหลดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งวะผมโหลดอยู่นี่สามรอบสี่รอบแล้วบ่ได้เว้าเอาเดะพี่น้องมันบ่ได้เลยโหลดสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ได้ หัวข้อคลิปนี้เฮ็ดไว้ซื่อเด้พี่น้องสิลบออกอยู่สิเปลี่ยนหัวข้อคลิปใหม่ แบบว่ามันขึ้นอัตโนมัติชั่วคราวซื่อคลิปเดียวกันนี่บ่โหลดบ่ติงบ่หยังเลยถ่ายก็จักสิโหลดได้บ่บุ โอ้บ่ได้ดอก พี่น้องเรา คูเปอร์เอ้ยคูเปอร์ แต่ลงมื้ออื่นก็ได้ดอกพี่น้องครับถ่ายมื้อนี้ไปลงมื้ออื่น <laughs> โอ้
มันบอกว่า ศูนย์แล้วล่ะแล้วแต่เขา
อืม จักสิเป็นจั่งใดเถาะ หล้าเมื่อย ไปหาเอาเก้าอี้เรามานั่งนอนเล่นพี้บ่เรา เดี๋ยวเต็นท์เราให้เขาเฮ็ดแล้วก่อนเนาะนั่นเริ่มเย็นแล้วเดะเริ่มเย็นแล้ว ไอฝนบ่ เอ้าปะนี่
สารห้าเสียห้อง
ข้างหลังเป็นหนองนะครับลังสาดเขาบ่ทันเอาลงมา หนองน้ำนะครับทุกคนข้างหลัง ของเขาเป็นหนองน้ำ ยับมาอีกหน่อยหนึ่งเด็กการเลยเป็นไง บรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ออกอย่างแล้วเป็นไม่รู้
ฮะ
อยากออก
แม่น เนี่ยเขาก็ย่างไปนี่ละ <coughs> เจ้าเราก็ตอนนี้ก็ เต้น ศิลปินหมอลำเราพลังบวกหลายแรงครับ ผู้ใดที่แบบว่าเบิดหวังก็อย่าลืมมองบวกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพลังบวกมีฮอดพลังลมด้วยครับนี่ห้อยพลังลมก็มีนะครับ สงสัยสิแม่นรถพระครับนี่พลังลม ห้อยรถพระแน่นอนเลยครับนี่พลังลม โหดอะทีมคอนวอยเฮากะทีมบ่ว่าสิเป็นโอ้โห คอสตูมทีมคอสตูมเราก็สวัสดีครับพุ่นนะ จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสวัสดีครับผม โอ้โห แล้วก็เตรียมการเซ็ตซับเรียบร้อยนะครับผม เพื่อจะเปิดม่านทำการแสดงเย็นนี้ ฝากพี่น้องเขาเนี่ยกันแล้วกันนะครับตรงข้ามปตทสามพร้าวอุดร ครับผม ได้เลยครับแอดแอดครับ
เขากลุ่มเลยเด้อพี่น้องเขากลุ่มเลย
เขาข่าวครับผม
ร้อยยี่สิบสามบาท
ครับผมที่เก่าที่เดิม
ทักเข้าไปเลย ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
นั่น
อ่าเพจ ทักเข้าไปเลยเด้อ
นั่น
แมน
ผู้ใดบ่สะดวกมาเขาในกลุ่ม
แมนแมนแมน
ผู้ใดสะดวกมาม่วนหน้างานกะพ้อกันอยู่หน้างาน
จะได้เห็น พี่ฮอตดีรอๆสิล่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ได้ละพี่น้องเฮา
<laughs>
ไปเฮาไปส้มหน้าฮ้านเป็นจังไดหน้าเวที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้โหเต้นนี่
ผู้สาวตัวนี้
มีแต่ผู้สาวอ่อยต่อยเลยเต้นนี่บ่โตนี่
กูเดี๋ยว
เป็นแต่ท่านมีผัวได้พี่น้องท่านมีผัว
<laughs>
ยังโสดจริงๆเคาะดังปิงปิงแม่นอยู่บ่นางท่านมีผู้บ่าวแม่นบ่
ส่วนซิ่งๆเลย
เห็น
แม่นพี่น้องนี่ชื่ออีหล่าชื่อหยังเกาะชื่อสาวหยังเกาะ
โมค่ะ
ชื่อน้องโม่โมน้องโม่เด้
โม
โม่
อยากกินแตงโมป่ะ
เรียกง่ายๆโมเดิร์น
<laughs> เอาพวกมื้อนี้ไปใส่วะ
พวกนี้ถือศาสตร์ไปทางไหนบุ ต้องไปหาอยู่ในป่าในโขกพวกวันนี้ ตอนนี้ศาสตร์เต็มหน้าเวทีแล้วนะครับพี่น้องครับ
สาเต็มหรืออย่างเต็ม
ศาสตร์เต็มครับ อาจสิมีบวกเล็กน้อยเด้อพี่น้องลบเอานะครับผมตอนนี้เอารถมาปรับแล้วนะครับมีรถมาปรับพื้นที่ให้เซ็ตซับเรียบร้อยโอ้โหยังดีเลยครับผม
งานงาน
ไฟประดับเฮาก็กำลังสิขึ้นนะครับผมพุ่นนะโอ้ย
ตัวนี่คือตัวอย่างนี่ตัวตัวอย่าง
ไปเลี้ยงพอกันอันนั้นพ่อลุงครับพ่อลุงกับแม่ป้า พ่อลุงกับแม่ป้าขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อลุงกับแม่ป้าขึ้นแล้ว ไอ้สงสัยสิแม่น อีหยังนอนี่ ผ้าสบงพ่อลุงนะครับผมโอ้โห ยอดผ้าสบงวันพระ วันพระเฮ้ยล่ะ
เอาพี่มาเดียวตัวไหนไหม
โอ้พูดไปเพื่อนผู้จัดการเขานั่งคุยปาด คุมงานไม่ห่างเลยนะครับไม่ห่างเลย
ของใหม่
บ่ห่างเลยนะครับผมปาดทำหน้าที่แบบเป๊ะจริงๆอาจจะพลังบวกเยอะนิดนึงนะครับทุกคนช่วงนี้เขาก็ถือว่าคือว่าแล้วนะครับผู้ใด เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า บ่มีกำลังใจกะอย่าลืมมองบวกนะครับผมนี่ครับ ขาดกำลังใจกะ มาหน้าเวทีสาวน้อยเพื่อนชั่วครับมามองบวกน้ำกันครับพี่น้องเขา ไปโยไปโยเดี๋ยวถ่ายคลิปข้าวเดียว ปวดพูดเนาะ หมดแล้วตอนนี้
คุมเด้อนะขอคุมเด้อ
ระวังนะครับแม่ป้าเรากำลังสิขึ้นแล้ว อ่ะวิธีการเอาแม่ป้าขึ้นกันนี่แหละครับผม มัดแล้วมัดแล้วเรียบร้อยนะครับ บัดนี้สิไปเอาพ่อลุงขึ้นนะครับพ่อลุงอยู่ฝั่งพุ่นนะครับผม แมน แม่ป้าเราขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ เอาแม่ป้าได้ขึ้นมาทำการแสดงแล้วบนเวทีสาวน้อยเพลินโชว์นะครับถือว่าพัดวี่พร้อมแล้วฮ้อนพี่น้องอากาศบ้านเฮาช่วงนี้อยากฮ้อนแน่หน่อย แม่ป้าเราถือพัดวี่นะครับจะลืม
อันอันนี้อย่างในเป่าแค้นอยู่เนี่ย
โอ้ นางแคนโอ
อ๋อนางแค้น้
เขาเจ้าเอิ้นนางแคนอันนั้นเดีครับนางพินตินั่น
อ๋อนั่นนางพิน้
โอ ป้าดโถ เวทีในตรีมสวนสนุกนะครับผมสวยสดงดงามอลังการงานสร้าง
ได้ยินข่าวมีหอดอูดเป็นบ่
มีครับผมโอ้โห
ป้า
นั่นล่ะโชว์หลักๆเลยครับโชว์หลักๆแม่นครับ
แม่นบ่ พี่ว่าดีได้ขึ้นบ่อูดอ่ะ
แม่นครับ ตอนแรกกับแผนในแผนก็ว่าขึ้นแหละครับผมพอผมไม่เห็นตัวอูฐแล้วผมบ่กล้าขึ้นครับ ผมบ่กล้าเอาชีวิตไปแขวนบนเส้นด้ายครับผม
อูดตัวใหญ่เห็นบ่
โอ้อูฐสูงครับสูง ครับ แม่น แม่นแม่นพ่อแม่น
เรามีค่าประกันชีวิต
บ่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 กล้าเสี่ยงครับ แม่นแม่นพ่อ อนาคตยังอีกไกลครับผม ครับอนาคตยังอีกไกลอย่าลืมพ้อกันนะครับตรงข้ามปตทสามผาอุดรนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม